ครับ วันนี้จะมาสอนวิธีใช้งาน วี ไอ พี แอป Mafia VPN นะครับ ก่อนอื่นให้โหลดแอป Mafia มาจาก Play Store ก่อนเลยนะครับ หน้าตาแอปก็เป็นรูปเหมือนโลโก้แอปเลยครับผม อ่า มีทั้ง วี ไอ พี และฟรี วันนี้จะมาสอน วี ไอ พี วี ไอ พี นะครับ ตอนนี้มีโปร วี ไอ ยู ดี แท็ก ตามใจ เอ เอส Pay แล้วก็ ทรู ไอ ดี ง่ายๆครับผมอยากอยากได้โปรไหนก็กด ตรงนี้แล้วก็กดสามเหลี่ยมสามขีดด้านบนนะครับ แล้วก็เช็คโปร เช็คข้อมูลซิม แล้วก็เลื่อนหาดูครับว่า วี ไอ ยู อยู่ไหน อ่า วี ไอ ยู อันนี้ครับ ก็มีแพ็กเกจเสริมก็ต้องสมัครอันนี้ด้วย ส่วนของ ทรู ไอ ดี ก็นี่ครับตามนี้ ดี แท็ก เกมก็ตัวนี้ครับสมัคร แล้วก็ เอ เอส Pay ด้านล่างตรงนี้ อ่า ใครใช้ไม่เป็นก็มีคลิปให้ดูครับด้านล่างสุด อ่า ใครที่สนใจนะครับ ให้คลิกตรงบริเวณตรงนี้ครับ ตรงรูปเพชรด้านบน กดเข้าไปหนึ่งที ตอนนี้มีขายแค่ วี ไอ พี นะครับ จะเป็น วี ไอ พี ตัวนี้ อันนี้นะครับ จะหนึ่งบัญชีต่อหนึ่งอุปกรณ์ ไม่มีโฆษณา ไม่จำเป็นต้องกดเพิ่มเวลา เข้าถึงเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดไม่ได้นะครับ จะสามารถซื้อได้หนึ่งเซิร์ฟ หนึ่งเซิร์ฟเท่านั้นเลย ก็คือจะใช้เซิร์ฟสองเซิร์ฟสามไม่ได้ หากใครสนใจก็กดตรงนี้ได้เลยครับ ตรงนี้กดติดต่อ กดเข้าไปหนึ่งที แล้วก็กดตรงติดต่อ วี ไอ พี ก็จะเด้งเข้าไปที่ไลน์ครับ หลังจากที่ชำระเงินเสร็จแล้ว ก็ตั้งรหัสกับ ไอ ดี ให้แอดมินได้เลยครับ แล้วก็กลับมาที่แอป อ่า หลังจากได้ที่รหัสกับ ไอ ดี มาแล้วนะครับ ก็เอามาใส่กรอกตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ก็เป็นเลข ไอ ดี ไม่ใช่ครับ เป็น ไอ ดี ที่คุณตั้งที่ส่งให้แอดมินนั่นแหละ ก็ผมเดี๋ยวจะมา test ให้ดู ก็ ไอ ดี ก็ T E S T T E S T อันนี้จะเป็น ไอ ดี กับรหัสผ่านนะครับ ใครใช้ซิมไหนก็ต้องสมัครโปรให้ตรงนะครับ มีชื่อบอกอยู่ โอเค หลังจากนั้นก็กดเชื่อมต่อได้เลย อ่า สักครู่นะ ผมใช้ ดี แท็ก เนี่ยผมลืมครับ เปลี่ยนเป็น ดี แท็ก อ่า อ่า แบบนี้คือติดแล้วนะครับผม ก็คือใช้ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะไปลอง test speed ให้ดูนะครับสำหรับ ดี แท็ก Game อ่า มาที่แอป Test Speed นะครับสำหรับ ดี แท็ก Gaming ความเร็วก็อยู่ขึ้นที่พื้นที่ครับ โอเคครับ ตามนี้เลยครับผม ก็สนใจก็ติดต่อมาที่แอดมินได้เลย ขอบคุณมากครับ